ลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ภาษาไทยคือ Harmonic อย่างง่าย อย่างง่ายไม่ใช่อย่างให้ Harmonic อย่างง่าย อ๋อที่แบบไม่ยิ้มไม่แย้มนี่คือตกตะกร้อมาใช่ไหมคะ กับเหนื่อยมากๆเหนื่อยนี่คือเหนื่อยใจ อ๋อหนูปกติหัวใจไม่ดีอยู่แล้วเหรอหรือว่ายังไงเอ่ย ดีแต่ตะ ซ้อมนานเกิน การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เป็นแบบไหนล่ะครับ เป็นการเคลื่อนที่กลับไปกลับมานี่วัตถุนี้เคลื่อนที่กลับไปกลับมา ซ้ำแนวเดิม สมมุติเคลื่อนที่ไปทางขวาแล้วถึงขอบการเคลื่อนที่ทางขวา พอถึงทางขวาปุ๊บหยุดนิ่งแล้วย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ แล้วก็ไปถึง ปลายอีกด้านหนึ่ง หรืออีกฝั่งหนึ่งของแนวการเคลื่อนที่ นะ แล้วก็หยุดแล้วก็เคลื่อนที่มาทางขวาอีก แล้วก็เคลื่อนที่ไปกลับไปกลับวนซ้ำอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ไปกลับซ้ำแนวเดิม อย่างนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic แต่ต้องมีเงื่อนไขนะ ในการเคลื่อนที่ไปกลับในแต่ละรอบ เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ไปกลับในแต่ละรอบมันเรียกว่าอะไรครับ คาบมีข้อแม้ว่าถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic งั้นคาบที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ต้องคงตัว เช่นรอบแรกไป3วินาทีรอบ2ก็ต้อง3รอบ3ก็ต้อง3รอบ4ก็ต้อง3วิรอบ5ก็ต้อง3วิ ทุกๆรอบใช้เวลาในการเคลื่อนที่เท่าเดิมตลอด การเคลื่อนที่ที่ทุกๆรอบเคลื่อนที่ ไปกลับซ้ำแนวเดิมใน เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่แต่ละรอบคงตัวเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic แต่ถ้าคาบไม่คงตัวไม่ใช่ Simple Harmonic โอเคไหมคะ โอเคนะ ในการเคลื่อนที่ไปกลับซ้ำแนวเดิมของวัตถุนั้นจุดตรงกลางหรือแนวตรงกลางก็ได้ แนวกลางตรงนี้ แนวนี้จะเรียกว่า แนวจุดสมดุลหรือแนวสมดุลก็ได้ สมดุล งั้นแนวสมดุลคืออยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงกลางของแนวการเคลื่อนที่ไปกลับโอเคไหมคะ โอเคนะเอาละ งั้นสรุปครับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เป็นยังไงครับ เป็นการเคลื่อนที่ที่วัตถุเป็นไงครับเคลื่อนที่ไปกลับซ้ำแนวเดิมโดยใช้คาบคงตัว ฐานะ การคำนวณครับ การคำนวณ ก็แบ่งเป็น2ภาคอีกเช่นเดียวกัน ภาคทั่วไป ก็คือกรณีทั่วไปกับภาคเฉพาะ ถ้าภาคเฉพาะหมายความว่ามันมีสูตรให้ใช้ ภาคเฉพาะคืออะไรครับ ภาคเฉพาะแบ่งเป็น2เหตุการณ์คือ 1. การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกา การแกว่งของ ลูกตุ้ม นาฬิกา 2ครับ การสั่นของวัตถุปลายสปริง เหตุการณ์เฉพาะเหล่านี้มีสูตรอะไรครับมีสูตรคาบ นั่นคือคาบของการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ คาบในการสั่นของวัตถุติดปลายสปริงเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ซึ่งเมื่อกี้ ในอดีตเคยเกริ่นไปบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยพูดกัน ส่วนการคำนวณกรณีภาคทั่วไป ภาคทั่วไปเป็นยังไงเอ่ยภาคทั่วไปก็เป็นกรณีเคสที่เป็นยังไงครับเป็นกรณีเคสที่ ไม่ใช่ภาคเฉพาะ2ภาคนี้ นะครับภาคทั่วไปหนูต้องใช้สูตรอยู่3สูตรครับ ใช้สูตร3สูตร ซึ่งเดี๋ยวครูก้องบอกเลยไม่อธิบายที่มาไม่งั้นพูดกันยาว เดี๋ยวจะฝึกให้ใช้สูตร3สูตรในภาคทั่วไปให้ได้ สูตร3สูตรมีสูตรอะไรบ้างครับ ก็มีสูตร ของ การกระจัดของ วัตถุที่เคลื่อนที่แบบ simple harmonic เทียบกับแนวสมดุล 2. ความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ simple harmonic ณตำแหน่งใดๆและสูตรความเร่งของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ simple harmonic ณตำแหน่งใดๆเดี๋ยวค่อยไปพูดกัน แต่มันมี3สูตรคือมีสูตรการกระจัดสูตรความเร็วและสูตรความเร่งของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ simple harmonic เลคเชอร์หน้านี้ก่อนครับเดี๋ยวอธิบายต่อครับ มี การคำนวณภาคเฉพาะก่อนก็คือกรณีเฉพาะนั่นเองก็คือการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกากับการสั่นของวัตถุติดปลายสปริงครับ มาดูการสั่น ของลูกตุ้มนาฬิกาลอลิงใหญ่จังเลย ตรงนี้มีเพดาน แล้วมีเชือกผูก วัตถุ มีเชือกผูกวัตถุอยู่ที่ อ้าว เราดึงวัตถุขึ้นไปเป็นมุม นี่ มุมตรงนี้ต้องเป็นมุมน้อยๆนะครับ ถ้าหนูดึงเป็นมุมกว้างการเคลื่อนที่นี้จะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมไป โดยที่แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเป็นแรงตึงเชือก ตรงนี้หนูต้องมุมดึงขึ้นมาไม่สูงมากนักนะครับดึงขึ้นมาไม่สูงมากนักนะครับเป็นมุมน้อยๆนะครับถึงจะเคลื่อนที่แบบ simple harmonic โอเคนะครับเพราะมุมน้อยๆนั้นหนูจะเห็นมันเคลื่อนที่แบบ คล้ายๆกับเป็นเส้นตรงแต่ถ้ามุมกว้างๆมุมกว้างๆออกมาอย่างเงี้ยเช่นสีเหลืองเนี่ย หนูจะเห็นแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นแนวโค้งแล้ว โอเคนะครับ งั้น ถ้าการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic กรณีการสั่นของลูกตุ้มนาฬิกาหรือการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาคือต้องดึงขึ้นมามุมน้อยๆนะ โอเคนะครับ เมื่อดึงวัตถุขึ้นมาแล้วปล่อยถูกไหมครับวัตถุก็จะเคลื่อนที่จากนี่มานี่แล้วก็กลับมาถูกไหมครับ เอาละ วัตถุก็เคลื่อนที่ จากนี่มาถึงนี่ แล้วก็เคลื่อนที่กลับมานี่ถูกไหมครับ คาบที่ใช้ในการเคลื่อนที่คาบตรงนี้เท่ากับ2พายจำได้ไหมสูตรคาบ ฟอร์มสูตรคาบ คาบเท่ากับ2พายคูณสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมในที่นี้คืออะไรครับรากที่2ของ L ต่อ G เนี่ยคือสี่เหลี่ยมที่ครูก้องแนะนำไปตั้งแต่ตอนแรกนู่นตั้งแต่เรื่องวงกลมนั่น คาบเท่ากับ2พายคูณรากที่2ของ L ต่อ G โดยที่ L คืออะไรครับ L คือความยาวของเชือก G ก็คืออะไรนั่นเองครับสนามโน้มถ่วงของโลกก็คือ10นั่นเอง ครูก้องถาม ดูคาบครับมีตัวแปรมวลในสูตรคาบไหม ไม่มี แสดงว่าคาบการแกว่งของวัตถุที่ผูกอยู่ที่ปลายเชือกแล้วให้มันแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยคาบในการแกว่งขึ้นอยู่กับมวลไหมครับ ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ความยาวเชือกงั้นถ้าหนูใช้ความยาวเชือกเท่ากัน ในการเปรียบเทียบนี้ ตัวนี้คือมด มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด กับเชือกยาวเท่ากันเลย L เหมือนกันแต่เป็นปลาวาฬ เป็นปลาวาฬ เป็นปลาวาฬ ครูก้องอยากทราบใช้ L เท่ากันนะคาบในการแกว่งของมดที่ติดอยู่ปลายเชือกกับคาบการแกว่งของปลายวาฬที่ติดอยู่ปลายเชือกคาบเท่ากันไหมครับถ้าเชือกยาวเท่ากัน คาบในการแกว่งของตัวมดไปกลับกับคาบในการแกว่งของปลาวาฬไปกลับใช้เวลาเท่ากันเพราะคาบในการแกว่งขึ้นอยู่กับมวลไหมไม่ขึ้นอยู่กับมวล โอเคไหมครับ โอเคนะ ทันนะเอาละอันนี้คือกรณีการเคลื่อนที่การคำนวณกรณี การแกว่งหรือการสั่นเหตุการณ์เดียว กรณี ความสัมพันธ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบ กรณีการเปรียบเทียบถ้าหนูจะเปรียบเทียบ หนูจะได้ว่าไงครับ คาบ2ต่อคาบ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ รากที่2ของ L2 ต่อ L1 อันนี้ใช้เปรียบเทียบ ในการตั้งสมการเทียบนี้เราก็ตั้งจากไหนครับเราก็แปลงสมการหลักเป็นสมการเทียบเอานะครับเทคนิคนี้สอนไปแล้วนะครับถ้าคนที่ ดูวิดีโอคลิปนี้นะครับแล้วยังไม่สามารถแปลงสมการหลักเป็นสมการเทียบได้ ขอแนะนำว่าให้กลับไปดูคลิปหัวข้อการแปลงสมการหลักเป็นสมการเทียบนะครับโอเคนะครับ ต่อไปมาดูการสั่นหรือการแกว่ง การแกว่ง การแกว่ง ของวัตถุ ติดปลายสปริง มีอยู่2เคส เคสแนวนอนกับแนวตั้งเอาละ ตรงนี้มีผนังอยู่ แล้วมีสปริง เอา ตอนแรกสปริงอยู่ตรงนี้แล้วปลายสปริงมีวัตถุอยู่ วัตถุนี้มวล m โดยสปริงมีค่านิด สปริงหรือค่าคงตัวสปริงคือ k นะครับณตำแหน่งตรงนี้สปริงยังไม่ถูกดึงสปริงยังไม่ถูกกดเรียกแนวตรงนี้ว่าแนวอะไรจ๊ะ แนวสมดุล โอเคนะครับ แล้วเราดึงอะไรออกมาครับเราดึงสปริงออกมา ดึงสปริงออกมาแล้วปล่อย นะครับ สปริงก็ถูกกดลงไปเท่าไหร่ครับ ถูกกดลงไปเท่ากับที่ดึง ดึงมาเท่าไหร่ก็กดกลับไปเท่านั้น แล้วเป็นไงครับ แล้วก็เคลื่อนที่กลับมาอีกถูกไหมครับ โอเคไหม ค่าที่ใช้ในการแกว่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ2พาย คูณสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมในที่นี้คือรากที่2ของสุกี้ m ต่อ k ทันไหมครับ และถ้าสมการที่ใช้ในการเทียบครับ คาบ2ต่อคาบ1เท่ากับเท่าไหร่ครับรากที่2ต่อ m2 ต่อ m1 เช่นเดียวกันครับในการ ตั้งสมการเทียบนี้เราก็แปลงสมการหลักมาเป็นสมการเทียบโดยใช้เทคนิคการแปลงสมการหลักเป็นสมการเทียบเน้นย้ำอีกทีนะสำหรับคนที่แปลงสมการหลักเป็นสมการเทียบไม่ได้แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปหัวข้อการแปลงสมการหลักเป็นสมการเทียบ แต่ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งล่ะ เคสนี้บ้าง เคสแนวดิ่งบ้าง ตอนแรกวัตถุอยู่นี้ มวล ตรงนี้ ตอนยังไม่กดยังไม่ดึงตรงนี้ก็เรียกว่าแนว สมดุล พอดึงสปริงออกมา แล้วปล่อยสปริงก็หด กลับไปเท่าเดิมถูกไหมครับ หดกลับไปเท่าเดิม กับที่ดึง ออกมา ดึงออกมา5เมตรเยอะเกินดึงออกมา50เซนมันก็กดเข้าไป50เซน แล้วก็เคลื่อนที่เป็นไงครับ เคลื่อนที่ขึ้น ขึ้นเสร็จมันก็ลงถูกไหมครับ โอเคนะแกว่งกลับไปกลับมาค่าที่ใช้ในการเคลื่อนที่สูตรเดียวกันครับ โดยที่มวลคืออะไรครับมวลของวัตถุ K คือค่านิดโน้ม ถูกที่ค่านิดซาปริง สูตรใช้เหมือนกันครับคือสูตร2สูตรนี้สูตรใช้สูตรเดียวกันเลยครับทั้ง2กรณี โอเคไหม เชิญเลคเชอร์ครับ ข้อที่25ไหม ช่วยเช็คให้หน่อย หน้า183ใช่ไหมอ่ะ ใช่ โจทย์บอกว่า ถ้าต้องการ ให้ลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายแกว่ง50รอบในเวลา80วินาทีนี่คือบอกอะไรมา บอกคาบก็ได้หรือบอกความถี่ก็ได้ ถ้าจะเอาคาบหนูต้องเอาเวลาหารรอบถ้าเอาความถี่ก็รอบหารเวลา อันไหนใช้ง่ายกว่าคาบถูกไหมครับเพราะว่าในสูตรมันมีคาบอยู่ งั้นคาบเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เวลา80วินาทีหน่วย SI แล้วนะหารรอบก็ได้เท่ากับ8/5วินาทีโอเคนะครับ ต้องใช้ความยาวสายแขวนกี่เซนติเมตรถามหา L แต่ทำเป็นหน่วยอะไรครับ เซนติเมตรโอเคงั้นจากสูตร L เท่ากับเท่าไหร่ครับ2พาย รากที่2ของ L ต่อ ถูกผมก็เขียนผิดครับ คาบเท่ากับ2พายคูณรากที่2ของ L ต่อ G ก็แทนค่าครับคาบเท่าไหร่เอ่ย แทนค่าเลย
5/8
8/5เท่ากับ2พาย แล้วก็รากที่2ของ L แล้วก็10โอเคนะครับ ตัดเหลือ4ย้ายข้างก่อน จะได้ว่ารากที่2ของ L ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ครับ4ส่วน5ส่วน พายโอเคนะครับ ยกกำลัง2ทั้งสองข้างได้ L ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ครับ16ส่วน25ส่วนพายกำลัง2ได้นะคะ โอเค แล้วก็ เป็นไงเอา10ขึ้น ไปถูกไหมครับ เอา10มาฝั่งนี้ ตัดได้ไหม ตัดได้2 5งั้นจะได้แล้วครับ
6
ฮะ
3 2
เพราะฉะนั้นจะได้ L เท่ากับเท่าไหร่ครับ32ส่วน5พายกำลัง2หน่วยเมตร ถูกไหม แต่หนูต้องการเป็นหน่วยเซนติเมตรหนูก็ต้องหารเซนติหนูต้องคูณด้วยเซนติแล้วทำไงครับ เราคำนวณออกมาเป็นเมตรอยู่เพราะเป็นหน่วย SI ต้องการเซนติก็ใส่ prefix เซนติเข้าไปแล้วหารด้วยอะไรครับหารด้วย prefix ของเซนติคือ10กำลังลบ2ถูกไหมคะ ซึ่ง10กำลังลบ2คืออะไรครับ ขึ้นไปข้างบนก็คือ10กำลัง2ก็คือ100ถูกไหมคะ เอา5ตัด100ได้ไหม ได้เท่าไหร่ครับ20งั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้น L เท่ากับ640ส่วนพายกำลัง2เซนติเมตรตอบครับ ดูข้อที่24หน้า108โจทย์บอกว่า ผูกปลายเชือกเส้นหนึ่งเข้ากับหมุด ปลายอีกข้างหนึ่งแขวนตุ้มโลหะมีมวล1กิโลกรัม ความยาวของเชือกจากหมุดถึงลูกตุ้มเท่ากับ2เมตร เขียนดีกว่า ตึ๊บ นี่ จากอะไรเอ่ยอันนี้1กรัมใช่ไหม แล้วก็ ยาวเท่าไหร่นะ2เมตร แล้วโจทย์ว่าไงต่อ ดึงลูกตุ้มมาข้างๆแล้วปล่อยเขาให้ดึงมาข้างๆเห็นไหมครับเขาไม่ได้ดึงขึ้นบนดึงมาข้างๆแต่จริงๆมันต้องขึ้นบนนิดนึงอะนะครับ ดึงมาข้างๆแล้วปล่อย แสดงว่ามันจะสั่นกลับไปกลับมาแบบอะไรครับลูกตุ้มนาฬิกาคาบเท่าไหร่โจทย์บอกแล้ว 2.8 วินาที แล้วค่อยเปลี่ยนลูกตุ้มมาใช้อะไรครับขนาด2กรัม ก็เป็นอีกอะไรครับ อีกเคสหนึ่ง มาใช้2กรัมแทนถูกไหมคะ แล้วความยาวเชือกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับ1เมตร เปลี่ยนเป็น1เมตร อยากทราบว่าคาบเท่ากับเท่าไหร่ มัน2เหตุการณ์อีกก็คำนวณเปรียบเทียบให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์1งั้นตรงนี้ก็เป็น L อะไรครับ L 1ตรงนี้ก็เป็น M 1ตรงนี้ก็เป็นคาบ1อันนี้เหตุการณ์2อันนี้ก็เป็น L 2ตรงนี้ก็เป็น M 2ถามหาคาบ2ก็ตั้งสมการหลักและแปลงเป็นสมการเทียบซะ คาบเท่ากับเท่าไหร่ครับกรณีแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกา2พายคูณรากที่2ของ L ต่อ G แปลงครับได้เป็นคาบ2ต่อคาบ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ รากที่2ของ L2 ต่อ L1 อ้าวเพราะฉะนั้นคาบ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ รากที่2ของเอาคาบ1หายไปไหนเดี๋ยวย้ายมาทางขวา นะครับ L2 เท่าไหร่ครับ1 L1 เท่าไหร่2นอกรูทนะคูณกับคาบ1เท่าไหร่ครับ 2.8 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 2.8 ส่วนรูท2รูท2ประมาณ 1.41
ก็ประมาณ
ก็ประมาณ2ถูกไหมครับ
1.4คูณ
ใช่ไหม ก็รูท2ก็คือประมาณ 1.41 ก็ได้เป็น 2.8 ส่วน 1.4 ก็คือ 2 เพราะฉะนั้นคาบ2ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยเพราะฉะนั้นคาบ2ก็เท่ากับ2วินาทีตอบครับ ประมาณมัน 1.9 กว่าเกือบ2อะ ตอบ3ตอบข้อ3นะครับ2วินาที ดูข้อที่28
500
หน้า183จุดบอกว่าน้ำหนัก ก้อนหนึ่ง เมื่อนำไปแขวนห้อยกับสปริงตัวหนึ่งทำให้สปริงยืดออก10เซนติเมตร ถ้าทำให้ระบบสั่นจงหาค่าของการสั่นครับ จินตนาการออกไม่เคยผ่านบ่อยแล้ว สปริงตอนนี้ยังไม่นั่นใช่ไหมแนวสมดุลพอติดมวลเข้าไปแล้วยืดออกมาเท่าไหร่10เซน เหตุการณ์นี้บอกอะไรเรา บอก K เราไหม ถูกไหมครับบอก K บอก K เราตรงนี้มวลรู้ไหมเท่าไหร่ไม่รู้เป็น M โจถามหาค่าของการสั่นใช่ไหม ค่าของการสั่นเท่ากับเท่าไหร่ครับ2พายคูณ รากที่2ของ m ต่อ k ถูกไหมครับ m ต่อ k จากตรงนี้เนี่ย ได้ว่าไงเอ่ย สปริงยืดด้วยแรงดึงอะไรครับ น้ำหนักถูกไหมครับ ถูกไหม ด้วยแรงดึงน้ำหนัก งั้นจาก F เท่ากับอะไรครับ K
KS
KX ถูกไหมครับแต่ F ของเราคืออะไรครับ mg แล้วนี้ก็ K x เท่าไหร่ครับ 0.1 เราติดอะไรอยู่ m ต่อ k งั้นเราจะได้ละ งั้น m ต่อ k เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ 0.1 หาร 10 ถูกไหมครับหาร g ถูกไหม ถูกไหมครับแล้วได้ค่าเท่าไหร่ครับ 0.01 ก็ได้ละเอาไปแทน m ต่อ k คือ 0.01 ถอดรูทออกมาได้เท่าไหร่ครับ
0.1
ถอดรูทออกมาได้ 0.1 คูณเข้าไปได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เนปจูนใครออกมาเนปจูน แนะ เดี๋ยวนะครับ เนปจูนใครออกมา เนปจูน หมามันแทะ หมามันแทะม้านั่งครับ แล้วก็มันจะกินพลาสติกลงไปก็เลยต้องดุอ้าวคำนวณต่อ เท่ากับ2คูณ 0.1 พายคือ เนื่องจากไม่มี choice ติด choice แล้วกันเนาะไอ้ติดพายแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นตอบเลยเพราะฉะนั้นคาบเท่ากับ 0.2 พายหน่วยอะไรครับวินาทีตอบครับ ดูที่ข้อ ที่5อยู่ที่หน้า 89โจทย์บอกว่ามวล2กิโลกรัมเนี่ยติดกับปลายลวดสปริงดังรูปกอไก่ไอ้นี่สปริงยืดหดในแนวราบบ้างไม่คิดแรงเสียดทานนะถ้าโจทย์ไม่พูดถึงแรงเสียดทานเราตีความว่าไม่มีแรงเสียดทานระหว่าง2กิโลกรัมกับพื้นนะ ดึงสปริงให้ยืดออกแล้วปล่อยให้วัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายก็คือ simple harmonic นั่นเอง บนพื้นราบเกลี้ยงโจทย์บอก เกลี้ยง ไม่คิดแรงเสียดทาน วัตถุเคลื่อนที่ครบ1รอบใช้เวลา1วินาที นั่นคือกรณีเหตุการณ์กอไก่ครูก้องให้เป็นเหตุการณ์ที่1โจทย์บอกมาว่าอะไรครับคาบ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ1วินาที โอเค อันนี้ก็แกว่งไปกลับใช่ไหม แกว่งไปกลับ ได้คาบ1วินาทีถ้ามีมวล m ขอไข่บ้างละวางทับมวล2กิโลกรัมเดิมดังรูปขอไข่นี่ เอามวล m มาวางบน2กิโลกรัมนะ ทำให้วัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายและครบ1รอบใช้เวลา 1.5 วินาที อันนี้คืออะไรครับคาบ2ทั้ง2ก้อนเนี่ย แกว่งใช้คาบ2เท่ากับ กอไก่ขอไข่ขอไข่ขอให้เป็นเลข2ซะ คาบ2เท่ากับ 1.5 วินาทีโจทย์ถามว่า m เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหม จากการแกว่งของลูกตุ้มไอ้โทษทีของมวลติดปลายสปริงคาบเท่ากับเท่าไหร่ครับ2พาย รากที่2ของ m ต่อ k งั้นคาบ2ต่อคาบ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ รากที่2ของ m2 ต่อ m1 2พายคงตัวนี้ไม่เอามา k ยังเป็นสปริงตัวเดิม k ก็เท่าเดิมถูกไหมครับ m เป็นเศษเนื่องจากครูก้องตั้ง2เทียบ1 m อยู่ที่เศษก็2เทียบ1ตัวนี้ต่อไปไม่พูดแล้วนะ ครูก้องแปลงเลยงั้นแทนค่านะครูก้องก็ คาบ2เท่ากับ เดี๋ยวครูก้อง ค่อยเอาคาบ1ขึ้นไปคูณเลยนะ รากที่2ของ m2 เท่าไหร่ครับ
คือ
2บวกครูก้องเอาตัวแปรวางข้างหน้าดีกว่าชอบ m บวก2ถูกไหมครับนี่คือ m2 ส่วน m1 เท่าไหร่ครับ2นอกรูทคูณด้วยอะไรครับคาบ1คือ1แล้วคาบ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวทีคาบ1เท่ากับเท่าไหร่นะ
คาบหนึ่ง
เท่ากับ1แล้วคาบ2เท่าไหร่ครับ
1.5
1.5 ถูกไหมคะ 1.5 ทำไงคะยกกำลัง2ทั้ง2ข้าง 1.5 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ
สอง
2.25 นี่ยกกำลัง2ทั้ง2ข้างนะ เท่ากับ m บวก2ส่วนอะไรครับ
ส่วนสี่เออส่วนสอง
ส่วน 2เพราะว่า2ตัวนี้มันอยู่ในรูทถูกไหมครับมันไม่เป็น4งั้นจะได้ว่า m บวก2เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 4.5 งั้น m เท่ากับเท่าไหร่ครับ
2.5
2.5 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นหาได้แล้ว m ของเราเท่ากับ 2.5 กิโลกรัมตอบครับ